หนึ่ง
ครับวันนี้ก็ test รอกให้เพื่อนๆเหมือนเคยครับ ตัวตัวตัวนี้เพิ่งเคยทดลองติดหน่วงนะครับ ตัวนี้เป็น Omoto นะครับโพไซดอน เอส สิบหก ทู ตัวนี้เป็นเป็นระบบเกียร์สองสองเกียร์นะครับ จะเป็นสองเกียร์ อ่ะ จะเป็นปุ่มกดแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นสองเกียร์ ซึ่งจริงๆ เดี๋ยวจะขอแนะนำก่อน เพราะว่ารอกตัวนี้เป็นรอกอ่า สายใหญ่หน่อยนะครับ จริงๆมันเหมาะกับงาน ลอยสายอินทรีอะไรพวกนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะจุสายได้มาก แล้ว เขาไม่ได้ออกแบบมาให้ให้เหมาะกับงานตี ไกลๆนะ เพราะว่า spool เขาจะ ใหญ่หนา มีน้ำหนักหน่อย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมา test แบบนี้ให้เพื่อนดูเลยว่า เนี่ย ว่าหลังจากติดหน่วงแม่เหล็กแล้วมันตีได้ไหมผมจะปั้นเหยื่อแบบนี้ให้เพื่อนดูเลยว่ามันตีได้ไหม อ่าเดี๋ยวผมจะตีให้ดู เดี๋ยว มันจะมีอย่างหนึ่งนะครับ คือเพื่อนต่อสายมาแล้วมันเป็นปมใหญ่ไปหน่อย สายสายมันเป็นปมใหญ่ไปหน่อยนึง ถ้าตี ตีแรงไกลจริงๆ มันจะไปไปไปโดนช่วงที่วันเป็นปมมันจะสะดุด เดี๋ยวมันจะฟู่ได้ ซึ่งสายเพื่อนต่อมาก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเมตรอ่ะ ผมก็จะตีให้ให้อยู่แค่หลักประมาณนั้นอ่ะ แต่ให้ดูว่ามันไม่ฟู่ อ่ะ ปั้นเหยื่อตีแบบทดลองใช้งานจริงเลย อ่ะ นู่น อันนี้เบรกดึงดึงไว้นะครับเพื่อน ไม่ฟู่นะ ไม่ฟู่ นี่ยังลื่นอยู่เลย โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นระบบเบรก lever drag นะครับ แต่รอบก็จะช้าหน่อย อันนี้คือตีไปนี่มีมีเหยื่อจริงนะครับเนี่ย test ให้เพื่อนเห็นเลย ขอกลับ ขอกลับเมื่อยครับ เพราะขนาดรอบเร็วเขาก็ยังช้า เหยื่อยังอยู่ครับยังอยู่ เพราะว่าจริงๆผมปั้น ให้มันเหนียวเหนียวไง ผมจะตีทดลองให้ให้เพื่อนๆดู ย้อนแสงหรือเปล่า มองไม่เห็นหน้านะ ตีอีกได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ ลองอีกไม้ครับ มันจะแตกก่อนหรือเปล่า เอาเบาๆแล้วกัน ให้ให้ดูว่ามันไม่ฟู่อะ อ่ะ อ่าเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรนะอยู่ประมาณนี้ ไม่ฟู่นะครับ ไอ้ที่ตีประมาณห้าสิบเมตรนี่คือมันเหยื่อตีรอบสองนะ ถ้าตีแรงกว่านั้นมันจะแตกครับ <laughs> ตีสองรอบแล้ว เหยื่อจริง แต่แต่มันปั้นแน่นไง สำหรับคลิปนี้คือ Omoto Poseidon นะครับ Poseidon เอส สิบหก ทู สองเกียร์ครับตัวนี้ ก็น่าใช้ครับราคาก็ไม่ไม่สูงมาก อ่าแตกแล้วครับตีตีอีกไม่ได้ละ อ่า ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวจะปลด เอาเอาตะกร้อออกนะเดี๋ยวจะเอาตะกร้อออก ตีเฉพาะตะกั่วเปล่าแต่ตีเฉพาะตะกั่วเปล่า น้ำหนักเขาจะไม่ค่อยได้นะครับเพื่อนอย่างที่ผมผมแนะนำให้เพื่อนๆ ไปว่ามัน สปูลเขาค่อนข้างมีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเวลาเราตีจริงเราต้องตีแบบปั้นเหยื่อ ปั้นเหยื่อครับ ที่ว่าต้องมีน้ำหนักหน่อย อ่าเดี๋ยวจะเทสตะ ตะกั่วเปล่า ดูว่ามันมันจะตีออกไหมเพราะจริงๆตะกั่วมันต้องเสริมเสริมน้ำหนักไปอีกนะ เพราะนี้มันเบาไปไง การลอกขนาดเนี้ย แต่ดูว่าหน่วงที่ผมติดอ่ะมันตีได้ตั้งแต่น้ำหนักเบาๆที่ที่ผมแนะนำอ่ะ อ่ะโอเค อ่ะ ตีได้อยู่นะครับเนี่ย ไม่ฟู่ แต่ก็จะไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่า ต้องใส่น้ำหนักตะกั่วขึ้นอีกหน่อยอย่างน้อยๆสักแปดสิบกรัมหรือร้อยกรัมอ่ะ มันจะพอดี ร้อยยี่สิบกรัมมาพอดีตัวนี้ เท่ากับปั้นเหยื่อจริงอ่ะ แล้วสายเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆไปเปลี่ยนใหม่นะที่ที่ผมไม่ตีไปไกลเพราะว่า สายนะเพื่อนต่อต่อไว้ไม่ ไม่ดีอ่ะพอพอตีออกไป มันวิ่งมามาสะดุดกับตรงที่มัดปมไว้อ่ะฟึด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 อ่ะมันมันจะทำให้ฟู่ได้เหมือนกัน ต่อไม่เนียน อ่ะ โอเคนะครับสำหรับ Omoto Poseidon เอส สิบหก ทู ตัวนี้อ่ะให้ดูเลยสวยไม่สวย ย้อนแสงอ่ะทางนี้ โอมาโต้ อ่ะ สวยนะครับสวย นี่มี two speed ด้วย อ่ะ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวจะส่งกลับคืนให้เจ้าของ ครับสวัสดีครับ